สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Waiwai Suwaibah นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็คือกำลังต้มมาม่าอยู่นะคะทุกคนอ่าเป็นมาม่าห่อแรกนะคะที่จะทดลองกินหลังคลอดของเรานะคะ ก็ต้มนะคะเราก็ไม่มีผักอื่นใดนะคะนอกจากมะเขือเทศนะคะ อันนี้ก็เป็นอ่ามาม่าซื้อดับนะคะซื้อดับ นะคะซีดับหรือว่าซื้อดับอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นมาม่าของมาเลนะคะ จะเป็น Korean Spicy Chicken คือทุกคนไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ คือพอหลังจากที่เราได้ทดลองชิมมาม่าห่อนี้นะคะ มันก็มีความแบบว่าไม่อยากจะกินมาม่ารสอื่นเลยนะคะ ก็คือเวลาอยากจะกินมาม่าก็คือจะนึกถึงจะนึกถึงนะคะ แต่มาม่า ตัวนี้นะคะ เท่านั้นนะคะ ก็เครื่องปรุงก็จะมีอะไรเยอะแยะมากมายหลากหลายนะคะ จะมีอยู่อ่าทั้งน้ำมันนะคะ เครื่องปรุงแล้วก็ อ่าหอมเจียวนะคะ ก็จะมีพริกอยู่ด้วยกันสองห่อ ซึ่งเราก็ เออไม่แน่ใจนะคะว่าพริกสองห่อนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เราก็ทำอะไรแบบง่ายๆนะคะ ไม่เอานะคะแบบยุ่งยากเสียเวลานะคะทุกคน สำหรับเครื่องปรุงนั้นเราก็คือจะใส่แค่อ่าสามส่วนสี่นะคะ ก็คือจะไม่ใส่หมดทั้งซองนะคะ เพราะว่าเราก็คือแบบช่วงเริ่มกินนะคะ เริ่มแรกที่จะกินนะคะ แล้วก็มันก็เป็นอะไรที่แบบไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ เพราะว่าเราก็คือให้นมลูกอะไรแบบนี้ด้วยเนาะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของเรานะคะ ก็มาทำของลูกต่อของลูกก็จะเป็นเส้นหมี่น้ำใสนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีอยู่ด้วยกันสามอย่างค่ะ ก็จะเป็นน้ำมันหอมเจียวนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำมันกระเทียมเจียวนะคะ ในส่วนของเครื่องปรุงนั้นก็คือจะมีอ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่าต้นหอมนะคะ เป็นต้นหอมแห้งอยู่เยอะมากนะคะ คือถ้าเป็นเส้นหมี่น้ำใสเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรากินเองเนี่ยก็คือจะใส่ อ่ามะนาวลงไปนะคะ จะเพิ่มความ อร่อยยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ แล้วในส่วนของเรานั้นนะคะ ก็จะมีน้ำเต้าหู้ด้วยนะคะหนึ่งแก้ว น้ำเต้าหู้ร้อนๆนะคะ กับ มาม่าเผ็ดนะคะ ก็คือ <laughs> จะเข้ากันได้ดีมากนะคะ เผ็ดแล้วก็เจอร้อนนะคะ คือขอพูดถึงรสชาติของน้ำเต้าหู้หน่อยหนึ่งนะคะ คือแต่ก่อนเนี่ยตอนแรกๆที่ออกผลิตภัณฑ์ตัวนี้มานะคะ เรากินแล้วก็คือรสชาติ หอมนะคะ อร่อยมันนะคะ แต่พอเรากลับมากินใหม่นะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ ก็คือรสชาติมันก็ไม่เหมือนเดิมค่ะ มันรู้สึกว่ามันไม่หอม มันมันไม่มันนะคะ นี่ค่ะทุกคนน้ำ คือหน้าสดนะคะทุกคน ทาปากหน่อยหนึ่ง